ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณมาชมรายละเอียดแบบเจาะลึกของ Honda Accord ปี 2026 รถซีดานขนาดกลางที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถที่น่าเชื่อถือ คุ้มค่าและใช้งานได้จริงมากที่สุดในโลก Accord รุ่นใหม่นี้ยังคงสืบสานตำนานเดิม แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวในการออกแบบ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น และสมรรถนะที่น่าประทับใจ ซึ่งทำให้มันโดดเด่นในกลุ่มรถระดับเดียวกัน หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวซีดานที่ผสมผสานความสบาย ความปลอดภัยราคาที่เข้าถึงได้ และมีอารมณ์สปอร์ตเล็กๆ Accord รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ เมื่อมองภายนอก Accord ปี 2026 มีความหรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น Honda ปรับดีไซน์ด้วยกระจังหน้าที่กว้างขึ้น ไฟหน้าเลดแบบเรียวและตัวถังที่ต่ำลงทำให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เส้นสายด้านข้างตัวรถเพิ่มความพลิ้วไหวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ขณะที่ด้านท้ายมีไฟท้ายเลดแบบใหม่ และกันชนที่ดูดุดันมากขึ้น รุ่นท็อปจะได้ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วพร้อมรายละเอียดการตกแต่งแบบสปอร์ตที่ทำให้ Accord ดูทั้งหรูหราและแฝงความแข็งแกร่งไปพร้อมกัน ภายในห้องโดยสาร Honda Accord 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถหรูมากกว่าซีดานครอบครัวทั่วไป Honda เลือกใช้วัสดุนุ่มมือเบาะหนังและการจัดวางที่เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง ไฮไลท์คือหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงบริการของ Google ที่ติดตั้งมาในรุ่นสูงสุดมาตรวัดดิจิทัลเพิ่มความล้ำสมัยและปรับแต่งได้ตามความชอบ ส่วน Head Up Display ช่วยให้ผู้ขับเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น รองรับการเดินทางไกลได้ดีเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ยังคงเป็นหนึ่งในจุดเด่นของรถกลุ่มนี้ ด้านสมรรถนะ Honda ปรับจูน Accord ให้ทั้งประหยัดและสนุกในการขับขี่ เครื่องยนต์พื้นฐานเป็นเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จ ให้กำลัง 192 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ CVT ที่ขับได้นุ่มนวลและประหยัดสำหรับคนที่ต้องการพละกำลังมากขึ้น ยังมีเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ 252 แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ให้อัตราเร่งทันใจโดย Honda ยังพัฒนาระบบบังคับเลี้ยวและช่วงล่างใหม่ทำให้ควบคุมได้มั่นใจขึ้นในโค้ง แต่ยังคงความนุ่มนวลสำหรับการใช้งานทุกวัน หนึ่งในไฮไลท์ของ Accord 2026 คือรุ่นไฮบริดที่ถูกปรับให้ประหยัดและ smooth กว่าเดิม มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้กำลังรวมราว 204 แรงม้าระบบไฮบริดทำงานได้อย่างต่อเนื่องและตอบสนองไว ช่วยให้ผู้ขับได้ทั้งสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน ในเมือง Accord Hybrid สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในบางจังหวะทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้สูงส่วนการขับทางไกลก็ทำได้อย่างนุ่มนวล ตัวเลขความประหยัดอยู่ที่ประมาณ 44 ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าดีที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ด้านความปลอดภัย Accord 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing เป็นมาตรฐานทุกรุ่นประกอบไปด้วย Cruise Control แบบแปรผันระบบช่วยประคองรถในเลนระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกอัตโนมัติและระบบเตือนจุดบอดรุ่นสูงสุดยังเพิ่มกล้องมองรอบคันและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังขณะถอยทำให้ Accord ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่ได้คะแนนความปลอดภัยสูงสุดในหลายการทดสอบระดับโลก มอบความมั่นใจให้กับทุกครอบครัวที่เลือกใช้งาน